ขับรถเลยน้อง ตอนนี้เสื้อนะครับ limited มีแค่ อาหารต่างๆนะครับ
ที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพราะฉะนั้น ในค่ำคืนนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับพระบุรุษก็ตามอัตภาพนะครับ แล้วก็สถานที่ค่ำคืนนี้ก็
ครับตอนนี้ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของ
อันดับแรกเลยคือเข้าโรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ทำบุญใหญ่ร่วมกัน สุดท้ายท้ายสุดใน
พังงาท่านเอกรัฐหลีเสนนะครับ
และต้อนรับเจ้าบ้านของเราอีกหนึ่งท่านท่านนายอำเภอตะกั่วทุ่ง
แสนล้ำค่าคือพังงาวันนี้ที่ภูมิใจ โอ้พังงาพังงากราบทูล
ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ กลุ่ม Biker of พังงา พี่น้องกลุ่มไบเกอร์จากทั่วประเทศและต่างประเทศ และผู้เข้าร่วมงานที่เคารพรักทุกท่านในพิธีเปิดงานในวันนี้ครับ ก็ผมขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นของอำเภอตะกั่วทุ่งเพื่อกรุณาทราบครับ มีครัวเรือนทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครัวเรือน มีประชากรจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อการกุศลซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง จัดหาหมวกนิรภัย
เพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและการกุศล Charity Ride to พังงา ไบค์วีค อำเภอตะกั่วทุ่งครั้งที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ของการจัดงานหนึ่งงานได้เล็งเห็นและต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือผู้ประกอบการ จึงจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นและประชาชนให้บรรลุตามเป้าหมาย วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนและการกระตุ้นอุปกรณ์ทางการแพทย์อาทิเช่น เครื่องผลิตออกซิเจน เครื่องพ่นยาและอุปกรณ์การแพทย์อื่นๆ คณะผู้จัดงานเล็งเห็นและต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการช่วย
เชิญให้ผู้ว่าจังหวัดมาเป็นประธานในพิธี เปิดการกิจกรรมในเรื่องของ Charity Ride Ride to พังงา Bike Week ครั้งที่หนึ่งอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานผู้จัดงานทราบว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างอื่นให้กับโรงพยาบาลตะกั่วทุ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น บุญเป็นกุศล ที่สำคัญที่สุดนะฮะได้เห็นความคึกคัก